เพลงที่เมื่อกี้เล่นไปก็ชื่อเพลง Neoclassic in My Inspiration นะครับ ก็ เป็นเพลงที่ออก จาก ความคิดที่ว่าอยากจะได้ sound เพลงแบบ Neoclassic สมัย บุกเบิกนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยวลองดูครับว่า ผมใช้อะไรมาคิดบ้างนะครับ จาก lick แต่ intro ผมจะเล่นให้ช้าๆก่อน เพลงนี้อยู่ในคีย์ง่ายๆเลยคือคีย์ A minor แล้วก็อาจจะมีพวกของ A harmonic minor มาบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูฟัง lick ช้าๆดูก่อน นะครับ intro ก็คือเป็นเล่น A harmonic minor ผมเล่น เราไป arpeggio ต่อ ก็คือหลักๆคือเป็น arpeggio ใน A minor นะครับ แล้วก็ฟอร์มที่ไล่สเกลก็อยู่ในของ A minor ผมเล่นช้าๆดูก่อน แล้วก็เป็น arpeggio ใน A minor 7เราไล่ลูก sequence ใน A minor ลงมานะครับ โอเค แล้วก็ lick ต่อไปก็เป็นฟอร์มของ A minor แต่เล่นเป็นสาย จับไม่เต็มรูปแบบครับ คือ เล่นเป็น นะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพูดถึง lick หลักๆของเพลงแล้วกัน เมโลดี้ผมเป็นลักษณะของการเล่น arpeggio ตรงๆตัวเลย คอร์ดแรกมันจะเป็น A minor แล้วก็ C จบด้วย F นะครับA minor แรกผมจะเล่นเป็น arpeggio แบบ A minor แล้วมา C major ต่อ ในฟอร์มของ F ผมก็ไล่เป็นลูกลายประสานกันลูก sequence เหมือนลูก intro เหมือนกัน แล้วก แล้วกลับมาฟอร์มเดิม แต่ลูกที่2เปลี่ยนละผมว่าไล่เป็น A minor 7 แต่ผมคราวนี้เป็นลูก sequence เพิ่มเข้ามา ได้ กลับมาเหมือนเดิมนะครับโอเคหลังจากท่อนนี้มันจะเป็นลูกที่เป็นเทคนิคเรียกว่า chicken picking นะการคือการใช้ pick ผสมกับการเกี่ยวของนิ้วมือขวานะครับเป็นลักษณะของคอร์ด F คอร์ด C คอร์ด G major แล้วก็ A minor ผมก็เล่นเป็นไอเดีย arpeggio โดยใช้เทคนิค chicken picking ดูครับช้า เราเล่นลูกเดิม แล้วเป็น arpeggio ใน G major 2 position ต่อกัน เราเล่นลูกเดิม แล้วเป็น arpeggio ใน G major 2 position ต่อกัน แล้วก็ จะเรียกว่าท่อน bridge ของเพลงก็ได้หรือเป็นท่อนโซโล่หลักที่ interlude แยกออกมานะฮะนะครับ ของเพลงนี้เป็น arpeggio ในสไตล์ที่ Neoclassic ที่เหมือน Yngwie Malmsteen ชอบใช้นะครับผมก็ดึงไอเดียมาใช้เป็น arpeggio ใน A minor แล้วเป็นลูก diminished 7 แล้วลูกรันใน A harmonic minor